อ่ะเห็นมีแฟนคลับมีทำโปรเจกต์ให้ใช่ไหมมีรถแห่มีรถตุ๊กตุ๊กตุ๊กอะไรเต็มหมดเลยอ่ะ
มีรถแห่แล้วก็ รถโปรโมทละครให้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เซอร์ไพรส์มากๆที่แฟนๆทำให้ แล้วเราก็รู้สึกดีมากๆแล้วก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมในในเรื่องนี้เนี่ย ผมก็เพิ่งรู้ว่ารถแห่เนี่ยมีหลายจังหวัดมากแฟนทำให้นะครับผมทั้งทั้งในประเทศและต่างประเทศช่วยกันช่วยกัน ระดมทุนแล้วก็ช่วยกันโปรโมทละครเรื่องนี้ให้ก็อยากจะขอบคุณมากๆครับดีใจมากครับ
อืมจริงรู้สึกไงบ้างคะที่ไม่ได้เจอกันแต่เขาทุ่มให้ขนาดนี้
มันไม่รู้ว่าจะเอาคำไหนมาพูดนอกจากว่าดีใจและอยากจะขอบคุณมากๆถ้าเกิดว่าสิ่งไหนที่ผมตอบแทนได้ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เป็นเสียงหัวเราะ เป็นรอยยิ้มเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่ผมสามารถได้ผมอยากจะทำให้ทั้งหมดเลยครับแล้วก็อยากจะขอบคุณทุกๆบ้านที่ support นะครับผมทั้งบ้านเข้มบ้านบ้านหัสวีบ้าน ทุกๆบ้านนะครับผมที่ช่วยกัน support อยากจะขอบคุณมากๆถ้าเกิดว่าสถานการณ์อะไรดีขึ้นมาเจอกันแล้วผมจะสามารถตอบแทนอะไรให้ได้บ้างผมก็จะทำครับ
เราได้ไปดูโปรเจกต์เอกไหมคะ
ดู ผ่านภาพครับแฟนๆก็จะถ่ายมาให้คุณแม่หรือผู้จัดการดูผมก็ดูจากผู้จัดการแล้วก็คุณแม่ครับ
อืมเห็นแล้วก็ปลื้มใจ
ปลื้มใจครับอบอุ่นหัวใจมากแล้วก็ดีใจมากๆที่ทุกคนยังรักและเมตตาผมครับ
อ่ะถามถึงละครบ้างค่ะวันนี้วันตอนแรก
วันนี้นะครับละครเรื่องเผาขน on air เป็นตอนแรกนะครับผมเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับก็อยากจะให้ทุกคนมาร่วมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับละครเรื่องนี้ ทุกคนตั้งใจมากๆนะครับผมตั้งใจมากๆแล้วก็เป็นรูปแบบใหม่ที่ที่ทางค่ายยังไม่เคยทำนะครับผมอยากจะให้ทุกคนมาร่วมกำลังใจให้รับรองได้เลยว่า บู๊สนั่น มีมีหลากหลายเรื่องราวในเรื่องนี้ค่อนข้างครบนะครับผมอยากให้ทุกคนมาเป็นกำลังใจให้ครับ
อย่างเราเองบู๊หนักขนาดไหนคะ
อะไรนะครับ
เราบู๊หนักขนาดไหน
หนักมากครับหนักมากแต่ด้วยการบู๊ทุกครั้งเนี่ยก็จะมีเหตุผลเหตุและผลในการบู๊ บู๊ค่อนข้างครบครับไม่ว่าจะเป็นปืน บู๊ หมัดบู๊ต่อยบู๊เตะหรือบู๊กระบี่กระบองบู๊มีดบู๊ดาบอะไรเงี้ยมีครบหมดเลยครับ ได้เล่นหมดเลย
จริงๆดูแลตัวเองไงบ้างคะพอต้องถ่ายคิวบู๊ต่าง
อะไรนะครับ
ๆดูแลตัวเองไงบ้างต้องถ่ายคิวบู๊อะไรเงี้ย
ช่วงที่ถ่ายก็มีออกกำลังกายเพื่อให้เพื่อให้ เพื่อให้ร่างกายเรามันแข็งแรงแล้วก็การ เขาเรียกว่าการสูบฉีดของเลือดมันมันไหลเวียนดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็จริงๆแล้วในการบู๊เนี่ยเขาดูแลกันดีมากๆเน้นความปลอดภัยอยู่แล้วครับ
เคยมีผิดคิวไหมคะ
ไม่เคยมีครับยังไม่เคยมีเพราะว่าถ้าเกิด การบู๊เนี่ยมันจะต้องเห็นก่อนที่จะกระทำไม่ว่าจะเป็นต่อยเป็นเตะเป็นเข่าเป็นศอกถ้าเห็นว่ามันโดนแน่ๆเราก็จะไม่ทำหรือ อะไรพวกนี้ครับถ้าเกิดว่าเราเห็นชัวร์ๆว่าจะโดนจะโดนฝ่ายตรงข้ามเราก็จะไม่ทำเนี่ยครับก็เลยยังไม่มีครับ
ไอ้อย่างในเรื่องอย่างอย่างออฟชนะพลเนี่ยอย่างเงี้ย ก็มีปัญหาเรื่องของเข่าเรื่องของไหล่ที่แบบว่า กระทบพอบูเยอะๆเรากลัวไหมมันจะคาราคาซังสำหรับตัวเรา
กับผมใช่ไหมยังครับยังไม่ได้กลัวเพราะ เราค่อนข้างที่จะ save ตัวเองก่อนเล่นก่อนอะไรผมก็จะยืดตัวเองให้พร้อมก่อนก่อนที่จะเล่นครับ
อืมเขาเรียกว่าต้องดูแลตัวเองก่อนสุขภาพต่าง
ใช่ครับใช่ครับยืดให้ถึง
ๆอืม
ก็จะไม่เจ็บ
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ ไนน์เอ็นเตอร์เทน Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ